หลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเอง เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเอง เราทำเต็มที่ที่สุดแล้วเนี่ยครับผม
นับว่าเป็นข่าวเศร้าของเหล่าบรรดาแฟนคลับนะคะสำหรับคู่รักของวงการบันเทิงไทยค่ะอย่างพระเอกชื่อดังนะคะนายณภัทรเสียงสมบุญแล้วก็นางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์ที่ล่าสุดค่ะได้ปิดฉากรักกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อล่าสุดนะคะทางด้านนายณภัทรค่ะได้มาแถลงข่าวนะคะประกาศยุติความสัมพันธ์ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมหลังเปิดตัวสถานะแฟนกันไปตั้งแต่ช่วงกลางปีที่แล้วก่อนจะทิ้งท้ายถึงใบเฟิร์นนะคะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย และล่าสุดนะคะด้านตัวแม่อย่างบุ๋มปนัดดาค่ะนั้นก็มาเองนะคะโพสต์สะดุ้งค่ะหลังนายใบเฟิร์นเนี่ยปิดฉากรักกันต้องยอมจำนนฟ้าดินหลังก่อนหน้านี้ค่ะเพิ่งเคยเตือนแม่หมูพิมพ์ผกาไปหมาดๆจากกรณีที่ข่าวลือหนาหูกันมาสักพักนะคะว่าใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็นายณภัทรค่ะนั้นอาจจะเลิกรากันแล้วหรือเปล่าหลังจากที่ทั้งคู่นะคะนั้นกลับมาจากทริปต่างประเทศค่ะโดยชาวเน็ตนะคะต่างคาดเดาสาเหตุต่างๆนานาค่ะและส่วนมากก็โยงไปที่แม่หมูพิมพ์ผกาแม่ของพระเอกหนุ่มจนโดนโจมตีไปอย่างหนักนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะก็ได้มีทนายเจมส์เนี่ยทนายชื่อดังเข้ามาดูแลคดีซึ่งเมื่อวานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับและคนที่รักนายใบเฟิร์นค่ะใจสลายนะคะเมื่อนายณภัทรค่ะนั้นได้ออกมาแถลงข่าวว่าเลิกกับสาวใบเฟิร์นแล้วซึ่งมีบางช่วงนะคะเสียงนายณภัทรก็สั่นเครือค่ะโดยมีการแถลงข่าวว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมกับใบเฟิร์นเนี่ยได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันมันเป็นอะไรที่น่ารักไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันมีแต่ความหวังดีที่มีให้กันตลอดที่ผ่านมามีการบริหารจัดการที่เรา balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองบอกไม่ได้ว่าตอนไหนสำหรับสาเหตุที่กลับมาเป็นเพื่อนกันเราให้ความสำคัญกับงานเป็นเรื่องหลักเพราะฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นเราก็จะรู้ว่าหน้าที่เราสำคัญก่อนเสมอซึ่งพอมีกระแสข่าวออกไปเนี่ยหลายคนก็โยงไปที่คุณแม่ของผมซึ่งมันไม่มีอะไรที่ต้องพูดเลยนอกจากตัวผมเองเพราะการบริหารและก็ balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากถ้าใครได้รู้จักหรือว่าได้ติดตามมาตลอดเขาเป็นคนที่กตัญญูต่อครอบครัวมากเป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกของครอบครัวมาก่อนตัวเองเสมอเป็นคนเก่งมีแต่ความจริงใจที่มอบให้ทุกคนผมโชคดีที่เราได้รู้จักกันมาเป็นเพื่อนกันหรือเราได้ลองคบกันกับกระแสข่าวเรื่องมือที่3ยังไม่มีแน่นอนที่ผ่านมาผมไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยเพราะเราใช้เวลาคุ้มค่าในทุกวันมันมีความสุขและ happy ทั้งคู่ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วก่อนนายนะคะจะทิ้งท้ายว่าใบเฟิร์นเนี่ยเป็นผู้หญิงคนที่ดีที่สุดในใจผมเลยซึ่งหลังจบการแถลงข่าวค่ะนายณภัทรนะคะก็มีอาการน้ำตาคลอกลางวงสื่อค่ะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับแล้วก็ชาวโซเชียลนะคะต่างอดเห็นใจไม่ได้
เหมือนมันมีข่าวออกไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเองซึ่ง มันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผม เรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับก็ ประมาณนั้นแหละครับผมคือจริงๆต้องบอกก่อนว่า ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กัน2คนมาตั้งแต่เด็กอะเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็ เลี้ยงสู้ชีวิตมากนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้น มันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วแหละครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ ขอให้มันเป็นแบบ สิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็ต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับ ผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่แบบผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบมีมือที่3ไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอน
และหลังจากการแถลงข่าวของนายณภัทรนะคะที่มีการปาดน้ำตากลางวงสื่อค่ะด้านของแม่หมูนะคะนั้นก็เจอชาวเน็ตถล่มยับค่ะซึ่งมีคอมเมนต์นะคะที่แม่หมูนั้นฟาดกลับด้วยหลังจากมีชาวเน็ตนะคะเข้ามาถามว่ามีความสุขหรือยังคะที่ได้เห็นทั้งสองเลิกกันแม่เองก็ต้องคิดดูด้วยนะว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะแม่ตอนแรกรักเอ็นดูใบมากแต่พอมาคบกันจริงๆมาเป็นแบบนี้คนเขาก็ดูออกนะรักลูกก็ต้องปล่อยลูกมีชีวิตบ้างเขาโตแล้วเขาอยากมีครอบครัวอย่าให้ลูกอยู่แต่ในกรอบถ้าไม่ใช่เพราะแม่เลยก็ไม่เชิงนะแม่ทั้งที่เขาเพิ่งไปเที่ยวมีความสุขกันมาคิดหน่อยนะแล้วอีกอย่างนะทุกคนมีชีวิตเป็นของตัวเองแม่เลี้ยงมีพระคุณก็จริงแต่เราเป็นแม่เลี้ยงเขาได้แต่ตัวเรื่องหัวใจควรปล่อยเขาบ้างให้เขามีความสุขในแบบของเขาเถอะในใจเขาไม่ได้อยากเลิกหรอกแต่แม่เป็นแบบนี้ซึ่งงานนี้นะคะด้านแม่หมูค่ะก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าอย่ารู้ดีรอแม่พูดบ้างท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้าไปแห่คอมเมนต์แม่หมูว่าแม่จะอยู่เป็นอมตะหรอคะวันนึงต้องแก่ตายนะกับลูกเขามีความสุขดูแลตัวเองได้ไม่ดีหรอคะแม่ทีหลังแม่อย่าไปเชียร์ให้ลูกชายจีบใครอีกเลยนะคะสงสารผู้หญิงค่ะหลังจากนี้เชื่อไหมว่าน้องนายจะเริ่มตีตัวออกห่างจากแม่ไปทีละนิดแล้วเขาจะเข้มแข็งและเลือกในสิ่งที่เขาเลือกและเขาจะไม่หันหลังมามองเราเลยจากประสบการณ์ที่เห็นมาค่ะเป็นห่วงน้องนายกับใบเฟิร์นมากตอนนี้คุณแม่แฮปปี้ดีใช่ไหมคะหายเหงาแล้วเนาะแฮชแท็กแม่ชนะมีความสุขมากๆนะแม่เพราะผู้หญิงดีๆคนนึงได้ตายจากชีวิตแม่ไปแล้วใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยนะคะต่อไปแม่จะมีความสุขมากมายเลย และอย่างไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะด้านคุณบุ๋มปนัดดานะคะก็ได้ออกมาโพสต์ล่าสุดค่ะหลังนายใบเฟิร์นเลิกกันโดยได้มีการระบุข้อความว่าเลิกทั้งที่ยังรักมันเจ็บยิ่งกว่าสิ่งใดแฮชแท็กยอมจำนนให้ฟ้าดินและโพสต์อีกครั้งนะคะว่าอยากต่อว่าฟ้าดินที่ให้เราพบเจอแต่ไม่ยอมจับเราคู่กันฟ้าดินจงใจแกล้งเราเธอว่าหรือเปล่าทำไมนะต้องห้ามรักกันความเหมาะสมน่ะหรือที่ยืนยาวถึงในใจมันค้านสุดท้ายต้องยอมจำนนแฮชแท็กยอมจำนนฟ้าดินก่อนเธอนั้นนะคะจะคอมเมนต์เพิ่มเติมใต้โพสต์ตัวเองค่ะโดยการแชร์ลิงก์เพลงยอมจำนนฟ้าดินนะคะของหญิงทิติการอีกด้วยท่ามกลางชาวเน็ตนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แม่บุ๋มว่าคุณบุ๋มคือตัวแทนหมู่บ้านเลือกเพลงได้เหมาะสมมากเลยค่ะแม่บุ๋มอินหนักมากน่าสงสารจับใจ และหากหลายคนจำได้นะคะ ประเด็นนี้ค่ะก่อนที่นายณภัทรนั้นเนี่ยจะออกมาแถลงข่าวจบความสัมพันธ์กับใบเฟิร์นนะคะคุณบุ๋มค่ะก็ได้ออกมาเตือนเรื่องการโพสต์ข้อความของแม่หมูไว้ด้วยความหวังดีโดยก่อนหน้านี้นะคะคุณบุ๋มค่ะได้เผยในรายการตกมันบันเทิงนะคะวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาว่าด้วยอารมณ์ของหลายคนตอนนี้มีโพสต์และคอมเมนต์ที่ไปลงกับแม่หมูอันนี้ขอพูดตรงๆเลยนะว่าอย่านะด้วยอารมณ์ของแม่หมูต้องเข้าใจด้วยว่าความเหงาอะไรก็ตามถ้ามองในมุมของผู้หญิงที่ปล่อยให้ลูกเดินออกไปมีแฟนไปเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่วันหนึ่งจะเหงาเพราะฉันไม่ได้มีใครไม่ได้เจอเพื่อนทุกวันจะโพสต์ว่าเหงาเนี่ยก็ไม่ผิดนะแต่ในระยะยาวเนี่ยแม่หมูไม่ควรโพสต์อะไรนี่พูดจากใจเลยนะผลกระทบเนี่ยไม่ได้กระทบกับใบเฟิร์นกับน้องนายอย่างเดียวแต่พอโพสต์เนี่ยทำให้ภาพของน้องนายเป็นลบได้ไม่ดูแลแม่หรอไม่อยู่กับแม่คนที่อินกับความแม่ลูกเนี่ยก็เยอะอยู่อาจจะโพสต์มุมอื่นแทนแม่หมูต้องระวังโซเชียลนิดนึงแค่นั้นเองเพราะภาพกับข่าวลือกับโพสต์ต่างๆเนี่ยบางคนคิดว่าเป็นเพราะแม่หรือเปล่าเพราะแม่หรือเปล่าอันนี้ด้วยความเป็นห่วงความปรารถนาดีแม่ไม่ควรโพสต์อะไรแบบนี้แม่โพสต์เหงาแล้วแม่บอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องใบเฟิร์นแต่คนเนี่ยก็ยังคิดอยู่ที่ผ่านมาแม่หมูต้องผ่านการดูแลจิตใจตัวเองหนักเป็นภาวะของจิตใจแม่หมูน้องนายก็พยายามประคับประคองแม่ทำงานของตัวเองไหนจะแฟนที่คบอยู่เขาก็ทำได้ดีมากเลยในมุมคนนอกการดูแลทุกคนจะอะไรก็ตามตอนนี้อย่าไปเขียนแรงถึงแม่หมูเยอะแม่หมูมีภาวะจิตใจที่บอบบางขอพูดในมุมที่แอบรู้อะไรมาสุดท้ายทางออกเรื่องนี้บุ๋มว่าควรคุยกันค่ะ ซึ่งในที่สุดนะคะทั้งคู่ค่ะก็ได้ออกมาจบความสัมพันธ์ลงกันในที่สุดค่ะ ขณะที่เรื่องนี้นะคะคนในแวดวงการบันเทิงค่ะก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นนักแสดงดังนะคะอย่างคุณแท็กพระรันยูค่ะก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่ของนายใบเฟิร์นนะคะแล้วก็ระบุข้อความว่าจะยิ้มรับมันว่าในใจอ่อนแอแม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกข์ที่เราพบพานมันคือชีวิตของเราแม้ทางหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความหมองหม่นไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงามรักทั้งคู่เข้าใจทั้งคู่เป็นกำลังใจให้เสมอถ้ามันเป็นเนื้อคู่กันสักวันเวลาเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงกลับมาเจอกันอีกครั้งในขณะที่คุณบอยนะคะพิธีกรชื่อดังค่ะก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกแม่กับแฟนไม่ลงกันชีวิตถึงทางแยกแล้วจริงๆสงสารคนกลางสุดท้ายทำสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมแต่อาจจะไม่ถูกใจใครๆเลือกรักแม่เพราะแม่เลี้ยงมาจนได้ดีไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกมีแต่สบายใจไหมเท่านั้นแฮชแท็กเรื่องนี้ต้องถึงบอยและก็มีการโพสต์อีกครั้งนะคะว่าแฟนคลับแม่บอยโปรดฟังอย่าตำหนิกล่าวโทษใครเลยเรื่องนายใบเฟิร์นทุกอย่างมีเหตุผลทุกคนทำดีที่สุดให้นายกลับไปทำหน้าที่ลูกให้แม่หมูได้ทำหน้าที่แม่ให้ใบเฟิร์นถอยมาทำหน้าที่เพื่อนที่ดีที่สุดแล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่เยียวยาอนาคตคือโอกาสที่อาจหวนคืนเมื่อทุกคนได้ปรับสมดุลหัวใจนายแถลงเองเมื่อวานผม balance ความสัมพันธ์ไม่ดีเองนี่คือหัวใจของปัญหาย้ำว่านี่คือเหตุผลของทั้งหมดเราคนนอกโปรดให้กำลังใจทุกคนและแม่หมูก็น่าสงสารกว่าที่หลายคนรู้โปรดวิจารณ์บนพื้นฐานของข้อมูลที่รอบด้านและแสดงความคิดเห็นโดยตระหนักถึงความเป็นมนุษย์ของทุกคนเพราะนี่คือชีวิตของคนอื่นที่เราต้องเคารพทุกการตัดสินใจทั้งหมดขอบอกแฟนคลับแม่บอยใครไม่โอเคไปแรงที่อื่นเพจนี้ขอรื่นรมบนข้อเท็จจริงและนึกถึงเสมอว่าทุกคนมีเหตุผลของตัวเองขอบคุณมากๆนะทุกคน และต่อมานะคะทางด้านของทนายชื่อดังค่ะอย่างทนายพัฒน์นะคะเจ้าของฉายาทนายเมียหลวงเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์ท่ามกลางประเด็นร้อนนี้ว่าแม่ผัวก็ต้องรักลูกสะใภ้ด้วยให้คิดถึงวันที่ตนเองเป็นลูกสะใภ้เขาและเพจบันเทิงหน้าตุ๊ดนะคะก็ได้มีการโพสต์ระบุข้อความว่าไม่สนับสนุนให้คนไปถล่มเม้นด่าแม่นะแต่แม่ก็ไม่ควรเม้นกลับแบบนี้อ่ะแฮชแท็กนายใบเฟิร์นและก็คอมเมนต์ใต้โพสต์ตัวเองอีกนะคะว่ารู้ว่าแม่ไม่ควรพูดอะไรตอนนี้เช่นเดียวกันกับอีชาวเน็ตให้แม่เขาหยุดพูดแต่พวกมึงไม่หยุดเลยนะแล้วชาวเน็ตมีสิทธิ์อะไรไปเม้นแบบนั้นอ่ะถ้าจะมีใครต้องหยุดเริ่มที่ชาวเน็ตก่อนเลยค่ะเสร่อ และงานนี้นะคะก็เอาเป็นว่าหลังจากเกิดเรื่องราวนี้ค่ะก็ยังคงถูกพูดถึงกันอย่างมากมายแม้ว่านายกับใบเฟิร์นนะคะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันซึ่งนายนะคะก็ยืนยันแล้วค่ะว่าไม่เกี่ยวกับแม่หมูแต่ยังเป็นประเด็นที่หลายคนนะคะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างต่อเนื่องอย่างไรก็ตามนะคะทีมข่าว TOP DARA ค่ะก็ต้องขอร่วมส่งกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ